สวัสดีครับ วันนี้เมนูที่น่าเสนอ แกงขนุนไข่มดแดงนี่ครับ มีเครื่องปรุงแล้วก็ใส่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 ลงไปแล้วครับ ใส่ใส่ลงไปแล้วครับ ตำตำตีตีตี โอ้โห กินได้เหมือนกันเนาะ โอ้ย นี่มันใช่ที่ไหน มันไม่ใช่พากย์เรือ นี่มันทำกับข้าว เอาไปชมกันต่อครับท่านผู้ชม ไม่พูดเยอะละ